เวลาทำบุญให้อธิษฐานแบบนี้จะดีแก่ตัวเราและครอบครัว หลังทำบุญ สวดมนต์ หรือทำความดีเสร็จ อย่าเพิ่งลุกหนีทันทีนะ ให้หลับตา ตั้งจิตนิ่ง แล้วอธิษฐานว่า ขออำนาจแห่งบุญที่ทำทั้งหมดในวันนี้ จงส่งผลให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวมีความสุข ความเจริญ พ้นทุกข์ พ้นภัย จากนั้น ขอให้เรามีสติปัญญา พลังใจเข้มแข็ง มีคนดี คนจริงใจเข้ามาในชีวิต และให้ใจเรารู้จักให้อภัย รู้จักพอในสิ่งที่มี อย่าลืม อุทิศบุญให้พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวรทุกดวงวิญญาณ ให้เขามีส่วนในบุญนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน สุดท้าย ขอให้บุญนี้ต่อยอดเป็นพลังให้ชีวิตเรา สงบ เย็น และมีสุขในทุกลมหายใจ เพราะบุญที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่เราให้ไป แต่คือใจที่สงบในขณะที่เราให้ คุณเชื่อไหมว่า การทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการทำบุญกับพ่อแม่ เพราะบุญจากพ่อแม่ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่ส่งผลมากที่สุดในชีวิต หนึ่ง. บุญจากวัดให้สว่างใจ แต่บุญจากพ่อแม่ให้สว่างทั้งทางชีวิต สอง. คนที่กราบพ่อแม่ก่อนออกจากบ้าน ชีวิตมักไม่ตกต่ำ เพราะได้รับพรจากผู้ให้กำเนิดโดยตรง สาม. เงินที่ให้พ่อแม่ แม้เพียงร้อยเดียว ก็กลายเป็นบุญพันล้าน เพราะท่านให้เราทั้งชีวิต สี่. การพูดดีต่อพ่อแม่ คือการสวดมนต์ชั้นสูงสุด เพราะถ้อยคำของลูก คือสิ่งที่ท่านเก็บไว้ในใจจนวันสุดท้าย อย่ารอทำบุญตอนพ่อแม่ไม่อยู่ เพราะบุญแท้อยู่ตรงที่ท่านยังรอฟังเสียงเราว่า รักนะ แม่ รักนะ พ่อ ทำไมยิ่งมีบุญ มีเมตตาแท้ ยิ่งถูกเกลียด ถูกนินทา คำตอบมันง่าย แต่เจ็บ เพราะคนที่มีแสงมักแสบตาคนที่อยู่ในความมืด บางคนเกลียด เพราะอยากได้ในสิ่งที่เรามี บางคนอิจฉา เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ทุกข์เหมือนเขา และบางคนพูดร้าย เพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสูงขึ้น แต่คนมีบุญจริง เขาไม่โต้ ไม่เถียง เพราะรู้ว่าใจสงบคือคำตอบที่แรงที่สุด จำไว้นะ ยิ่งแสงคุณสว่างมากเท่าไหร่ เงาคนอื่นก็ยิ่งดิ้นแรงเท่านั้น ทำดีต่อไปโดยไม่หวังอะไร เพราะบุญแท้จะคุ้มครองคนที่ไม่ตอบโต้ด้วยความชั่วเสมอ ทำบุญให้พ่อแม่ที่ล่วงลับ ท่านได้บุญจริงไหม หนึ่ง. ได้จริง ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะบุญคือพลังของใจ ไม่ใช่แค่ของที่ถวาย สอง. ถ้าวิญญาณของท่านยังอยู่ในภพภูมิที่รับได้ บุญที่เราส่งไป ท่านจะได้รับทันที สาม. แต่สิ่งที่ได้บุญสูงสุด ไม่ใช่แค่การทำบุญให้ แต่คือการทำดีแทน เพราะลูกที่มีคุณธรรม คือบุญที่พ่อแม่ภูมิใจที่สุด